ป่าโอเคเขาจะถามพี่แม็กเลยถึงซีรีส์ ชุดนี้ ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
SWAY the Series เรื่องเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีที่มาที่ไปโดย เราพัฒนา เรื่องราวเรื่องนี้จากสามเส้นเรื่องด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่ตั้งหลักจาก ไลฟ์สไตล์ของ เด็กๆ Gen Z คนรุ่นใหม่ที่เราอยากที่จะให้คนในสังคมเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เข้าใจเขาจริงๆว่าเขาคิดในเรื่องเดียวกันนี้เราคิดแบบหนึ่งเขาคิดยังไงนะครับผม ถ่ายทอดผ่านไลฟ์สไตล์ของเขาง่ายๆนี่แหละในชีวิตประจำวันทั่วไป เอ่อเล่นเกมดูหนัง คุยแชทเล่นกับเพื่อนหาหาคู่หาแฟนแก้เหงาคลายเหงาอะไรก็คืออันนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไปในไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับที่ on mobile นะครับซึ่ง ไลฟ์สไตล์แบบนี้สิ่งที่เราอยากให้ให้เขา รู้จักมากขึ้นว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีที่แล้วในสมัยของ ในหลวงรัชกาลที่ห้านั้นเนี่ย เขาทำกันยังไงเมื่อไม่มีโทรศัพท์มือถือนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างซึ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นณ day one เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการคลังการธนาคารการติดต่อสื่อสารการเดินทางต่างๆหรือแม้กระทั่ง ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ก็เกิดขึ้นมาเมื่อแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีนี้เองนะครับเขามีไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนอย่างไรอันนี้คือคือเส้นเรื่องที่เราอยากให้ให้ทุกๆคนได้ได้เห็นส่วนอีกเรื่องนึงสำคัญมากๆก็คือเป็นเส้นเรื่องราวของความรักที่มีหลากหลายรูปแบบเราอยากให้ทุกท่านได้ รู้จักการ explore and experiment ของคนรุ่นใหม่ว่าใน ช่วงชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ ค้นหา ตัวตนตัวเองแล้วก็รู้จักคนที่อยู่รอบๆตัวของเราโดยที่ไม่ได้ตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดมีแต่สิ่งที่เขาเอ่อเลือกแล้วเป็นอย่างไรให้รู้จักรับผิดชอบต่อส่วนรวมแล้วก็รับผิดชอบตัวเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เรานำเอาสามเส้นเรื่องเนี่ยมาผนวกเข้าไว้ด้วยกันก็เป็นอะไรที่เป็นอะไรใหม่ๆละกันที่ที่ที่อยากที่จะนำเสนอออกไปโดยเฉพาะ ในโอกาสที่ สมาคมนิสิตเก่าจุฬาเนี่ยจะต้องจัดงานปิยมหาราชานุสรณ์อยู่แล้วเป็นประจำทุกปีปีนี้ก็มีโอกาสพิเศษที่ได้ ผลิตซีรีส์ชุดนี้เพื่อที่จะเผยแพร่ ห้าตอนนะครับห้าตอน ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับเริ่ม อี พี แรกวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้แล้วนะครับผมตอนเวลา สิบโมงเช้าท่านเปิดโทรทัศน์ ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับท่านก็จะเจอเอ่อ SWAY The Series เรื่องนี้แล้วก็แน่นอนว่าเป็น Charity Project นะครับเป็นซีรีส์การกุศลที่ เมื่อท่านรับชมและมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาท่านก็กรุณาช่วยกันบริจาคเงินวัตถุประสงค์ก็อย่างที่นำเรียนก็คือว่าสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์ทุนอาหารกลางวันแล้วก็กิจการ เพื่อสาธารณกุศลต่างๆของสมาคมนิสิตเก่าจุฬานั่นคือวัตถุประสงค์ของของเราท่านเห็น คิว อาร์ Code ก็บริจาคเงินเข้ามาตามกำลังศรัทธาของทุกท่านได้นะครับ
ไปที่น้องๆ
อ่าที่น้องๆ
โปรเจกต์นี้
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับก็คือกองนี้ก็ถือว่าเป็นกองแรกๆของพวกผมเลยในของหลายๆคนเนาะก็มีความตื่นเต้นมากๆครับ
แนะนำตัว กันหน่อยว่าใครเล่นเป็นใครบ้าง
เราเริ่มจากทางซ้ายไหมครับ
สวัสดีค่ะเคที่นะคะเคที่แมคเกนทีค่ะชื่อเล่นชื่อเคทค่ะจากคณะนิเทศศาสตร์นะคะชั้นปีที่หนึ่งรับบทเป็นเคทค่ะ
สวัสดีครับผมบีเจครับณัฐนนท์วณิชกุลครับมาจากคณะนิติศาสตร์ปีหนึ่งครับ เล่นบทเป็น เวนิสครับ
สวัสดีครับสุรวีหวานยิ่งครับชื่อเล่นน้ำขิงนะครับ วิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สาม รับบทเป็น น้ำขิงครับ
สวัสดีครับผมแจ็คพอตบวรทรัพย์นะครับ มาจากคณะบัญชีครับปีที่หนึ่งครับรับบทเป็นเจเจครับ
สวัสดีค่ะชัญญาเตชะไกรศรีสโนนะคะก็นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สามรับบทเป็นซัมเมอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะบริงกิตนะคะกิตพรมรกตค่ะคณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งค่ะรับบทเป็นแมรี่แล้วก็มารีค่ะ
สวัสดีครับฟินดี้อัครพลพรหมณีครับจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับและรับบทเป็นพี่ฟินดี้ครับสองค่ะเลยครับ
สวัสดีครับอามัสนะครับวีรพงษ์หนึ่งทิติพันธ์ครับ จากคณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งครับรับบทเป็นอาร์มครับ
สวัสดีค่ะเบลธิริศรารุ่งขวัญศิริโรจน์นะคะนิสิตวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สี่รับบทเป็นโรซี่ค่ะ
สวัสดีครับชื่อคอสโมนะครับรับบทเป็นคอสโมครับ
สวัสดีครับแดนแดนธรรมชูวกา เป็นนิสิตวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งครับรับบทเป็นแดนครับ
สวัสดีครับปรีนะครับสานิทัศน์สรสิทธิ์ครับผมปัจจุบันศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สามครับผมรับบทเป็นปรีครับ
เขาบอกว่ามีห้า ห้า อี พี ห้าตอนเลยแต่แต่ละตอนเป็นยังไงบ้างคะ คร่าวๆ
สนุกมาก
ให้คอสโมเล่า อ่ะเล่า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 อ่ะเล่าเล่า
สนุกมากๆเลยครับ ก็แต่ละตอนก็จะมีความท้าทาย แล้วก็ความรัก ความสนุก แล้วก็ยังไงต่อนะ
อ่ะมีเรื่องของความซับซ้อนความสัมพันธ์นะคะ
ใช่
love line
จริงๆ
ต่างๆ ใช่สอดแทรกเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็มีเรื่องของพระราชกรณียกิจในแต่ละตอนนะคะ แล้วก็เหมือนเอาไป on lo ที่จริงสถานที่จริงนะคะ ถ่ายทอดสถานที่จริงให้ผู้ชมทุกคนได้ทราบ
เรื่องจริง
ใช่
ครับ
อย่างแบบในฐานะคนรุ่นใหม่พอได้มาเล่นแล้วรู้สึกว่ามัน relate หรือแบบได้ความรู้ว่าได้แบบอะไรบ้างจากการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ใครก็ได้
อ่ะเบลมา
ก็สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะทำให้รู้สึกว่าเราได้ลอง explore แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรในหลาย ๆ ด้านนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางพระราชกรณียกิจ ทั้งการเรียนรู้ผ่านตัวละครทั้งหลาย ๆ ที่เราต้องเล่น เพราะว่าแต่ละตัวละครเขาก็จะมีเป็นปมของเขา เขาก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรที่ทำให้เราทุกคนได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครทุกตัวมากเลยค่ะ
เป็นแบบซีรีส์ย่อยง่ายอย่างนี้ไหมคะ
ก็ค่อนข้างย่อยง่ายครับ
ย่อยง่าย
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 ครับ
ใช่ครับ เป็นบทที่ท้าทายสำหรับทุกคน แต่ก็อยากให้ลองดูนะ เพราะว่าทุกคนเต็มที่มาก
อ่าครับผม
ครับ
นอกนอกจากเรื่องของพระราชกรณียกิจที่ที่ผู้ชมอาจจะได้ได้รับชมแล้ว เรายังยังมีอื่น ๆอะไรที่แบบเป็นไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยกับกับซีรีส์ของเรา
อ่ะเชิญจ้ะ
ก็เป็น
อ่าก็อาจจะมีเป็นบุคลิกที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจจะเป็นตัวแทนของ Gen Z ในยุคปัจจุบันอะไรครับว่าแต่ละคนอาจจะมีแบบนิสัยที่แตกต่างกัน อาจจะมีแบบความชอบที่ไม่เหมือนกัน อาจจะมีความชอบในความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน เช่นแบบอาจจะอาจจะเป็นชายรักชาย อาจจะเป็นหญิงรักหญิง หรืออาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์แบบ open อะไรเงี้ยครับก็จะมีอธิบายในเรื่องนี้ด้วยครับผม
แปลว่าก้าวมาข้างหน้านี่คือคู่กันเลย
ใช่ใช่ไหมนะใช่ไหมนะ
คู่เรานี่เป็นยังไงอะครับ
ดูไปคือได้ความรู้ด้วยได้ฮอปไปด้วย
ได้ความฟินด้วยอ่า
ฟินจริงหมดไหมครับ
ฟินเลยอ่ะ
ต้องลองต้องลองดูครับ
ไหนลองเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟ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 หน่อยเสิร์ฟหน่อย
ไม่ได้ครับไปดูในซีรีส์ต้องดู
แฟนๆต้องลุ้นกี่คู่คะ
อุ้ยบอกบอกได้ไหมครับเนี่ย
นับไม่ถ้วนดีกว่าค่ะนับไม่ถ้วนต้องรอดูค่ะต้องรอดู
ไม่ spoil ครับแต่บอกเลยมีทุกความสัมพันธ์ครับอ่า
ทั้งแบบ
ข้างหลังมีอะไรในใจเดี๋ยวเราลอง
อ่ะข้างหลังมาข้างหน้าไหมคะ
ข้างหลัง
ข้างหน้า
อ่ะยกยกตัวอย่างของของคุณที่เป็นความสัมพันธ์แบบไหนครับ
ครับก็ของผมจะเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าครับ ใช่ จะเริ่มจากคู่คู่ชายหญิงคู่หนึ่งก่อน แล้วก็มี
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
เขาก็อยากรู้
เม็ดเยอะกว่าแก้วมังกรก็พวกผมนี่แหละครับพี่พี่
ซีรีส์เรื่องนี้เม็ดเยอะนะคะเนี่ย
เม็ดเยอะครับ
ถ้าเล่าหมดเดี๋ยวมันไม่สนุกค่ะ
พี่ลมครับชื่อชื่อแก้วมังกร The Series ครับ
ก็พริบตาแป๊บเดียวเปลี่ยนคู่แล้วค่ะบอก
เราจะชนชุลมุนกันอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้ห้าตอนเล่าพอไหมคะเนี่ยต้องเพิ่มตอน
อาจจะต้องเพิ่ม อี พี สองอะไร
ซีซั่นสอง
ซีซั่นสองซีซั่นสอง
อ่ะงั้นเป็นตัวแทนแล้วกันนะฝากแฟนๆติดตามรับชมความสนุกความแบบซีรีส์เรื่องนี้
พี่เบลแล้วกัน
เป็นนักแสดง
พี่เบย์พูดจะรู้เรื่อง
ได้ค่ะ ก็ขอฝากทุกคนติดตามรับชมซีรีส์ของเรานะคะ คือเราทุกคนก็ได้ตั้งใจกันแสดงได้ทำการบ้านเกี่ยวกับบทแต่ละบทเพื่อเข้าใจถึงตัวละครมันจริง ๆ ก็เลยอยากฝากทุกๆคน อยากฝากแฟนๆทุกคนช่วยติดตามรับชมของเราด้วยค่ะ ฝาก SWAY THE SERIES เพราะเธอทำให้ใจฉันสั่นค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ย้ำย้ำอีกทีดูได้ที่ไหนนะคะ
SWAY THE SERIES เพราะเธอใช่ไหมที่ทำให้ฉันใจสั่น สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า แล้วก็บักกะบูทีวีค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บอกไม้บอกมือ
ว่าที่ดาราช่องเจ็ดนะคะเนี่ย